สาธุสาธุสาธุโอมครุเทวาข้าพเจ้าขออก่อนยินดีคำนบนับรับครูพระเท่าจะเก่าก่อนและปัจจุบันครูเลขครูยันครูว่านและครูยาครูตำรับตำดาลและอาคมครูโนโมโกอขอและกอกาอัคระค้อมไทยที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนมาสถาพนพุทธังอิทธิทธ,ธรรมังอิทธิทธสังขังอิสธิทธพรหมัจัยยะอิทธิทธ พุทธชัยยะมังคลังธรรมชัยยะมังคลังสังฆชัยยะมังคลังพรหมชัยยะมังคลังพุทธังประสิทธิธรรมประสิทธิสังฆังประสิทธิสาธุสาธุสาธุสวรรค์ทั้งหมดมีหกชั้นชั้นที่หนึ่งคือชั้นจาตุมหาราชิกาชั้นที่สองคือสวรรค์ชั้นดาวดึงชั้นที่สามก็คือชั้นยามา ชั้นที่สี่ก็คือชั้นดุสิตเทวโลกชั้นที่ห้าคือสวรรค์ชั้นนิมมานารดีชั้นที่หกคือสวรรค์ชั้นปรานมมิตตาวัสวัตตีทีนี้ย้อนมาถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกามีเทวดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นผู้ปกครองอยู่ คือท่านเท้าวเวสวุวรรณเทวมหาราชเทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชสว่างรุ่งเรืองวีฤทธิ์มากอยู่ด้านทิศเหนือพร้อมด้ยินทกะบุตรผู้มีฤทธิ์มากเป็นอันมากของท่านท่านเท้าวเวสวุวรรณเทวมหาราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งจาตุมหาริชชกาภูมิมีหน้าที่ปกปักคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนา และประการที่สำคัญอีกประการหนึ่งท่านก็เป็นเทพเจ้าผู้ดูแลรักษาขุมทรัพย์คลังมหาสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกทธาุนี้สำหรับชั้นจตุมหาราชิกานี้จะมีเทวดาผู้ยิ่งใหญ่วิเรียกว่ามหาราชประจำทิศท,ทั้งสคือทิศเหนือได้แก่ทิศท,ที่เทวเวสวรรณพยาโยมราชประทับอยู่ส่วนด้านทิศตะวันออกคือเท้าทัตตรมหาราช ส่วนด้านทิศใต้นั้นคือท้าวิรุณหกมหาราชด้านทิศตะวันออกอ่าด้านทิศตะวันตกก็คือท้าวิรูปักโขมหาราชทา้าเวสวรัน์เป็นใหญ่ในหมู่ยักษ์ทา้าทัตตะลอมหาราชเป็นใหญ่อยู่ประจําทิศบูรพาทิศตะวันออกเป็นใหญ่ในหมู่คนทันท้าวิรุณหกมหาราชเป็นใหญ่ในหมู่กลุ่มพันธ์ทั้งหลาย ส่วนด้านทิศตะวันตกนั้นท้าวิรูปโขมมหาราชเป็นใ,ในใหญ่ในหมู่หน้าคราชทั้งปวงและในจตุมหาราชิกาคือมหาราชทั้งสี่นี้มีท่านท้าวเวสวุวรรณเป็นหัวหน้าใหญ่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้ปกครองแห่งจตุมหาราชิกาภูมิท้าวเวสวรรณเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์มากยิ่งใหญ่สว่างรุ่งเรืองอยู่ด้านทิศเหนือท่านจะมีธงประจําองค์ท่านอยู่ เป็นธงสีเหลืองเทวดาทั้งหมดในชั้นจาตุมหาราชิกาที่มาเกิดอยู่ในชั้นภูมินี้จะเป็นเทวดาที่มาจากมนุษย์ผู้เคยบำเพ็ญเพียรทานศีลภาวนาเจริญภาวนาจนได้ฌานแต่ตอนที่จะเสียชีวิตตอนที่จะละกายสังขาร จิตไม่ได้ทรงฌานงนั้นจิตวิญญาณท่านก็จะมาสถิตยอยู่นะภูมิแห่งจตุมาราชิกางนั้นเทวดาชั้นจตุมาราชิกานี้ก็จะมีฤทธิ์มากจาตุมาราชิกานี้จะมีหน้าที่ปกครองเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือนรก,กภูมินรก,กภูมิก็เป็นที่ทรมาน สัตว์ทั้งหลายที่ละเมิดปัญจพิทเวนทั้งหคือศีลหประการนารก,กรภูมิเหลือเป็นหนึ่งในะอบายภูมิสซึ่งมีอยู่สี่ชั้นสีระดับไล่ตั้งแต่ระดับต่ำลงมาคือนรก,กรภูมิสัตว์ที่พ้นจากนารก,กรภูมิขึ้นมาแล้วก็จะมาเป็นเปรตจากเปรตภูมิก็จะมาเป็นอสุรกายภูมิ จากสุรกายภูมิก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานภูมิเมื่อพ้นจากภูมิทั้งสี่คือจากเดรัจฉานภูมินี้แล้วก็จะมาเป็นมนุษยภูมิก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่คือหน้าที่ของท่านเท้าเวสวรร์เทวมหาราชพยายมาราชผู้ปกครองนรก,กภูมิทั้งหมดจะมีธงประจำอง,องค์ท่านอยู่ ปกติเทวราชั้นจาตุมหาราชิกาทั้งหมดจะไม่สามารถเห็นองค์ท่านได้ไม่สามารถจะมองเห็นองค์ท่านเทวเวสวร,ร์เทวมหาราชได้เพราะนั้นเทวดาทั้งหมดก็จะดูธงประจําองค์ท่านเป็นสําคัญธงประจําองค์ท่าน้าวเวสวร์ธงอยู่ที่ไหนก็แสดงหมายว่าเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าเทวเวสวร,ร์ประจำประทับอยู่ที่นั่น นี่คือที่มาของธงธงประจำองค์ท่านเท้าเวสวรเทวมหาราชนี่คือตำนานของธงซึ่งมีมาในพระไตรปิดกตามรูปแบบของธงก็ดังปรากฏอยู่ในภาพที่นำเสนอท่านทั้งหลายอยู่ธงประจำองค์ท่านเท้าอยู่ที่ไหนเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาทั้งหมดก็จะมาห้อมร้อมนั้นท่านที่มีธงอยู่ สถานที่ใดมีธงอยู่เทวดาชั้นจัตุมหาราชิกาผู้มีฤทธิ์มากทั้งหลายก็จะมาห้อมล้อมดูแลสถานที่นั้นเหมือนเมื่อเทวดาชั้นจัตุมหาราชิกามาห้อมล้อมอยู่สิ่งชั่วร้ายวิญญาณร้ายอาถรรพีจันไรทั้งหลายสิ่งเลวร้ายวิญญาณลายทั้งหลาย,ลายพวกนี้ก็จะไม่เข้าใกล้นี่คือที่มาความเป็นมาของธงประจำองค์เท้ามหาราช ทงประจำองค์ท่านเทาเวสวรณเทวะมหาราชผู้เป็นใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแห่งจาตุมหาราชิกาภูมิ